สวัสดีครับผมแซมปลาครับวันนี้ครับผมก็จะมาแก้สีของตัว Marvel Legends Spider-Man นะครับพอดีว่าตัวนี้นะผมซื้อมาเป็นมือสองแล้วสีมันถลอกนิดนึงนะครับไม่นิดหรอกก็เยอะเลยในส่วนของสีดำนะครับก็จะเห็นว่ามีส่วนที่ถลอกอยู่ตรงอก แล้วก็ถลอกตรงตรงนี้นะครับ มีตรงนี้ตรงนี้เยอะเลยสีขาวด้วย นะครับสีขาวถลอกนิดนึง นี่ ตรงตาเนี่ยก็เห็นว่ามันดูเหมือนทาสีมา ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าก็ทำอะไรบ้างนะครับผมก็เพิ่งสังเกตเหมือนกัน ตามันจะดูแบบไม่เรียบนะครับตาเนี้ยตานี้มันเรียบ ตานี้ไม่เรียบครับมันจะเป็นผิวขรุขระเหมือนทาสี แต่อันนี้ผมก็ ไม่รู้จะแก้ยังไงเลย <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไงเลย สีตาถ้ามองด้วยตาเปล่าจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยพอเอ่อซ่อมสีทาสีดำเสร็จ ก็จะไปพ่นเคลียร์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู การฟื้นคืนชีพตัวนี้กันเลยนะครับ นี่เป็นไงทุกคน อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือผมไปพ่นเคลียร์ด้านแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าผิวเนี่ยมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะครับผม แล้วก็ผิวเงาผิวด้านที่ตอนแรก Marvel Legends ให้มาเนี่ย มันไม่เสมอกันนะครับ แค่ตอนแรกมันเนี่ยตรงอกเนี่ยมันจะเป็นเงาๆใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงส่วนแขน ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นสีด้าน ซึ่งมันไม่แมทกันเลย เราก็ต้องพ่นเคลียร์เพื่อให้มันเป็นในทางเดียวกันนะครับ นี่ อันนี้ผมทาสีดำค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซ่อมในส่วนของสีดำที่ถลอก จำได้ว่าทานี่ทานี่ แล้วก็ตรงอกด้วยนะครับผม ข้างหลังก็เป็นสีขาวใหม่ใหม่ของผมนะ นี่ ทาสีขาวอันใหม่นะครับ แล้วก็ตรงตานี่ก็ ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะเลยนะ อุ๊ย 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 ดี ดีขึ้นเยอะจริง ผม ผม ผมเพิ่งสังเกตแบบสังเกตใกล้ๆอ่ะ อันนี้ผม ผมเพิ่งแบบเอามาประกอบเลย เป็นไงบ้างครับ สวยขึ้นเยอะไหม อ่า ผมว่าโอเคแล้วนะ มาดูสีผมใช้ดีกว่า สีที่ใช้นะครับ ที่ผมบอกว่าสีดำในการทาสีดำเนี่ย ของตัวนี้ก็เป็นไทโทน ตัวนี้ครับ ดำขมเหลา แล้วก็สีขาวตรงตาแมงมุมข้างหลังก็ใช้เป็นสีของ เอ เค สีขาวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นของไทโทนเหมือนกัน แดงชาตินะครับผม นี่สามสีนี้ใช้ในการซ่อมสีตัวนี้ได้นะครับ ความเนียนก็ อืม ดูก่อน ก็เนียนนะครับ อืม เนียน อันนี้สีแดงไทโทนทาใหม่นะครับ ก็ ดูไม่ออกนะ ผมดูไม่ออก อ่าฮะ ข้างหลังนี่ นี่ อันนี้คือไทโทน นะครับผม เนียนนะ ผมว่าเนียน แล้วก็ข้างใต้เนี่ยผมทาสีดำไปด้วยเพิ่มรายละเอียดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการซ่อมสี Marvel Legends Spider-Man ตัวนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องแสนปลานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้ามีเทคนิคอย่างอื่นอีก ผมจะมาแชร์ให้ทุกคนดูแน่นอนครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ